ต่อมาก็จะมีข้างบนเนี่ยจะลงอุไว้อ่าอุ นะครับต่อเต่านะสองตัวซ้อนกัน อ่านว่าอุดนะหรืออุตตะก็ได้นะครับอ่าทีนี้นะครับข้างล่างนี่ก็จะลงนี้นะนี้ นี้แบบนี้นะครับเนี่ยตรงลงตรงตรงนี้ก็จะลงนี้ตัวเล็กๆไว้ แล้วก็วงวงไว้แบบนี้นะครับเหมือนกัน ตรงนี้นะครับลงนี้ไว้เหมือนกัน อ่าตรงนี้ลงโสไว้นะครับเขาบอกแรกๆนะโสไม่มีนะยันยุคแรกๆโสไม่เดี๋ยวท่านเห็นยันครูที่ที่จะหลังจากนี้เทียบกันเนี่ยท่านจะเห็นว่าโสไม่มีนะครับจะเป็นมะอาอุข้างๆเนี่ยจะเป็นมะอาอุนะครับหัวใจพระรัตนตรัยแทนนะและนี้จะอยู่ข้างบนอีกนะนี้จะอยู่ข้างบนอีกนะครับ ตรงนี้อ่าตรงนี้สำคัญเหมือนกันนะเดี๋ยวผมก็จะเฉลยบรรยายให้ป้าอิ อา ปะ ถ้าใครจำคลิปเรื่องหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐกับหลวงพ่อเจริญโบสถ์ลั่นที่ผมเคยทำไปท่านจะอ๋อเลยนะคาถานี้เขาเรียกว่าหัวใจบริสุทธิ์ศีลนะครับนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนให้มันครบก่อนนะค่อยโม้กันนะป้านะ อิ อา ปะ อ่านี่เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยมาถึงป้าอีอาปะนะครับคือยันท่านจะจะประมาณนี้แหละที่เราเห็นในเหรียญนะครับ